สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ ใหม่-เต๋อไม่พลาดช่วงเวลาดีๆ เกี่ยวก้อยทำบุญร่วมชาติด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หวานกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคู่ของใหม่ ดาวิกากับเต๋อ ฉันทวิชช์ ที่หากมีเวลาว่างด้วยกันเมื่อไหร่ ก็จะได้เห็นภาพดีๆของทั้งคู่อยู่ด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวด้วยกัน หรือจะเป็นภาพของเต๋อกับการไปนั่งรอใหม่ ที่กองถ่ายแบบน่าเอ็นดู ต้องบอกเลยว่าภาพดังกล่าวเป็นที่ถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าวันดีๆกับงานบุญ ใหม่-เต๋อก็ไม่พลาดที่จะจับมือไปรับพร เพื่อเป็นสิริมงคลร่วมกัน กับภาพล่าสุด ทำบุญที่ศาลหลักเมืองร่วมกัน บอกเลยว่าภาพดังกล่าวดีต่อใจมากๆ เพราะนอกจากจะหวานละมุนแล้วยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เพราะเต๋อจะคอยดูแลเคียงข้างใหม่เสมอ ไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆ เห็นภาพที่เป็นสิริมงคลของทั้งคู่แล้ว ก็อยากจะเห็นภาพดีๆต่อไป เป็นภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานแต่งงาน บอกเลยว่าหวานขนาดนี้ คาดว่าเร็วๆนี้แน่นอน ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ใหม่และเต๋อ มีข่าวดีไวๆนะครับ สวัสดีครับ